สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องจ๋า มากินนำกัน พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศ ประเทศต่างประเทศในประเทศพี่น้องจ๋า มันฮ้อน คนอยู่ใต้อัน กับพัดลมเนาะพี่น้อง บัดออกมานี่มันมาโพดแท้ฮ้อนแหม มา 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 มากินข้าวนำกันแบบที่นี่ ข้าวงายผู้ข้าเด้นี่ อันนี้ผักกระถิน ยอดบักขาม แล้วก็อันชันเทิงยอดเทิงดอกเพิ่นล่ะนี่ อันนี้ปิ้งไก่ ตับไก่ อันนี้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง บาดนี้สิอนุญาตเอามาวางจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งเงินบาดนี้ ติดมาได้จังใด ข้าวก็มาปั้นหนึ่งพี่น้องจ๋า อนุญาตเอาขยายออกขึ้นบาดนี้ ขาที่ใส่ตำบักถั่วไทยนี่เนาะ โอ้ เก็ดปลาดุก โขลง <laughs> มา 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 คือว่าสิเปลี่ยนบรรยากาศใหม่พี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มื้อใหม่จังสิไปใส่ข้าวบาดไทยใส่นาบาดนี้ โอ้ย พุ้นน่ะข้าวสุดยอดเลยบาดนี้ ผู้ข้าคนซ้อน ตำถั่วพี่น้อง อ้าว บาดข้าวก็ไว้ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ไว้กว้างเอาเกิ้งเมื่อดอก เอากว้างไม่เอากินซ้ำนี่ล่ะ น้ำหนักขึ้น ก็สิว่าจังซั่นน่ะ <laughs> ได้หมูแพรวเด้อตอนนี้เด้อ จักสิว่าจังใด ให้พี่น้องเห็นแต่อันกับข้าวนี่ก็พอใจแล้ว หน้าตาก็บ่เป็นตาเบิ่งดอก มันเฒ่าแล้วเนาะ ผู้เก่าล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอ้ย มา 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 ผักบุ้งสวยๆ ผักกูดสวยๆ บักแซวใหญ่ๆ กะปิ พี่น้อง มา ยาวมาที่นี่เฮา ตับไก่อันดับแรก หมอเพิ่นว่าให้กินเนาะ ตำใส่บักกอกแซ่บคักอะ ชื่อเนี่ย ยกโป้แซมก้อย ไข่มีหยอดเดียว <laughs> ปลูกไว้กระถางเด็ดมาใบเดียว ผักมันหลายพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วใส่กระถินนำ บักถั่วก็กรอบๆ จ้ะ งามงาม อันนี้ผู้ว่ามีแข้วก็กินได้ เอาฟันแตะเอายังได้นะ กรอบ เหงือกแทะ คือผักแว่น คือผักแว่นเลยพี่น้องจ๋า เอามากินลองเบิ่ง บ่เชื่อ ผักติ้ว ต้นผักติ้ว ต้นยอด แดงจึ่งขึ่งอยู่ พี่สะใภ้เพิ่นปลูกไว้ ปลูกแต่คราวเพิ่นยัง ตอนนี้เพิ่นตายแล้ว เด้อ เอ็นเจิ้นจุลี มากินข้าวนำอาเด้อลูก คุณยายเด้อ เอ็นเจิ้น เอิ้นลูกเอิ้นหลาน ส่งไปทั่วประเทศ เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ดอก ประเทศนอก หลานเบิ่งอยู่ แล้วกินข้าวนำยายเด้ออีหล่าเอ้ย บักแซว ดึกไปนำป่ามาทานออก <laughs> นะ ถ้ามันเกิดก็ได้เฮ็ดติ ไอ้บักขามเจ้ามาหยังสิว่า ข้าบักส้มบ่พอผู้ข้ากินยอดขามใส่นี่แหล้ว มันพออยู่ บ่ได้ชิมเนาะ โอ้ย หอมห่วยๆ ลงไป ยามหิวมันก็แซ่บ รสก็จัดพี่น้อง เจ็บแข้ว กินแต่ยอดคักๆ ก่อนเด้อ ยอดอีหลีเด้ <laughs> ไปบอกแก้วบ่ดี ยอดขาม ส้มยุ่งกิน เอามาแล้วยามเพิ่นเสียใจ ลืมภาชนะ เหี่ยแตกเหี่ยแตนอยู่สิตัว ไปบอกลืมติ ยอดอ่อนเพิ่นที่สุด ขอโทษขออภัยเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย เอฟซีทั้งหลาย ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่า กดกระไลค์ถูกใจกระแชร์ ติดตามผู้ขาเนี่ย <laughs> บ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ๋า ผ่านไป เบิ่งผู้อื่นเพิ่น บ่ทันมักดอก ยายปึ่ง ชาแนล เขามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆ บ่มักก็ผ่านไป ผู้ข้าก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ ตามใจ เฮาบ่ได้จ้างเพิ่น เพิ่นมาเบิ่งนี่ก็บุญหัวแล้ว แม่นบ่ บ่ต่างกันกับยอดถั่วดอกนี่ก็ได้ กินคล้ายๆ กัน มันบ่คือกันแล้ว อยากหยาบเพิ่น เพิ่นหอม เพิ่นเป็นยา แซ่บ เอา ที่รักทั้งหลาย กินนำกัน ได้เลยเขาตา เออ ของฉันผักเนาะ กินข้าวแน่พวกขาอิ่มหรือไหม สร้างเป็นเถอะ กินคำใหญ่นะแม่เฒ่าเนี่ย ก็มันสิอิ่มไหมเนาะ ได้แค่อิ่มพี่น้องเอ้ย เป็นก็หังก็บ่ได้ ผู้ใดบ่ทันได้กินก็ไปกินซะเด้อ แซ่บ ชอบอยู่นำคำ นาไผเป็นคำ มีบ่อนคันบ่อนหยัง ชอบอยากอยู่ เช้านี้มักผักแต่เก่า แต่หนุ่มๆ กิน แต่น้อยๆ กินผักกระถินตายเป็นต้นพี่น้องจ๋า แดดดีอยู่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดนี่นะพี่น้อง หลังปิดคลิปแล้วผู้ข้าสิกินบักส้มต่ออยู่แก้เผ็ด ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายปึ่ง ชาแนลเลยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอโทษขออภัย คานกุมกูกุมกุย